ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะ ผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เรามาในตำแหน่ง offlane กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็เราเจอกับแบทแมน offlane นะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยนะครับ แต่ก็มีโอกาสจะได้เจอบ้างนะ ก็เอาไว้เป็นวิทยาทานให้คนเล่นคนอื่นดูแล้วกันนะครับ ว่าเวลาเราเจอแบทแมนเนี่ยเราควรจะรับมือยังไงนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้ช่วงต้นเกมสู้กับเขาสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขาหยิบ spell เป็นเอ่อ execute มานะครับ แล้วก็พลังแฝงเป็นพวกสามฮิตอะไรอย่างนี้นะ มันค่อนข้างที่จะ burst เราหายนะครับ ช่วงเวลหนึ่งก็ trade ได้นะ แบทแมนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ถ้ามันปาเอ่อปุ๊บ Batarang แล้วก็เหวี่ยง skill มันได้เนี่ย มันจะ stun เราด้วยนะครับ แล้วก็ regen เลือดมันด้วยนะ ตอนนี้รีบเคลียร์ creep ก่อนนะครับ การเคลียร์ creep เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ก็พยายามเคลียร์ให้ได้สามตัวนะ มันจะได้เคลียร์เร็วนะครับ โอเค น่าจะได้ อ้ายถ้าไม่โดน stun นี่คือถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะโดน first blood ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามัน stun เราไง โอ้ย ผมพลาดว่ะ เมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะต้องเหวี่ยงล็อกขาไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ว่ะ อันนี้เราต้องปล่อยไปนะ เพราะว่าเขามี execute นะครับ combo เดียวเราตายเลยนะครับ เราไม่ควรเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ อันนี้เคลียร์ creep แล้วก็กลับเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้า mage มาเล่นล่างได้จะดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาแหลมมากแล้วก็ low มากๆนะครับ แก๊กเหมือนจะรู้แล้วนะ แต่ว่าแก๊กน่าจะ damage ไม่พอนะครับ คือเราเล่นต่อไม่ได้นะ จริงๆแล้วผมพลาดด้วยแหละ จังหวะที่ flicker นะครับ ผมรีบกด skill สองมากไปนะ มันก็เลย flicker แล้วก็ทิศมันเลยเป็นทิศที่กดลงมานะครับ หาเข้าหาป้อมตัวเองเนาะ มันก็เลยเกิดระยะห่างเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยปิดสกอร์ไม่ได้ จริงๆแล้วเราก็ควรจะได้ first blood ตรงนั้นแหละ ป่าเขาลงมานะ สังเกตจาก minimap นะครับ รีบเคลียร์แล้วก็รีบกลับมานะ โอเค ป่าอยู่นี่ เราพยายามไปป่วนมังกรเล็กนะครับ แค่ป่วนนะ แค่เดินเดินมองๆนั่นคือการป่วนแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้พอนะ โอเค เพื่อเราจะได้รู้นะว่าป่าเขาอยู่ล่างแล้วก็ offlane เขาอยู่ล่างนะครับ เพื่อเราจะได้เล่นมังกรใหญ่ได้นะ ตอนนี้ไปกลางสามแล้วนะครับ โอเค กลางสอง เขาน่าจะเข้าเลสเรานะ โอ้โห ออกได้อยู่นะครับตอนนี้ ถ้าเขาปา skill หนึ่งมาเราน่าจะตายอยู่ น่าจะโดน stun ฟินิกซ์แล้วก็ตายนะ แต่อันนี้เราเสีย red แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรา low เนาะ แค่นี้ก็คือ low แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีสองตัวนะครับ ถ้าเราไปยุ่งกับเขาเราจะตายนะ เพราะว่าฟินิกซ์กับแบทแมนเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างแรงนะ ฟินิกซ์ค่อนข้างเก่งนะครับ ช่วงต้นเกมนะ มันฟาร์มเร็วแล้วก็มี stun นะครับ แต่แบทแมนตายแน่นอน เรียบร้อย โอเค ดีนะครับ ที่ป่าได้ค่านะ พยายามให้ kill ป่าไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมป่าจะได้เล่นง่ายนะครับ เพราะป่าเล่นง่ายเนี่ยเพื่อนก็จะเล่นง่ายตามนะ เพราะว่าป่าเกมนี้เนี่ยป่าจะเป็นตัวเดินเกมเนาะ ซึ่งผมขึ้นในเพจก่อนนี่มีความหมายนะ ก็เพราะว่าเลนเราเนี่ยรู้สึกว่าจะโดน gank ก่อนนะครับ บูนะครับ อันนี้เราจะขึ้นไปเติมบนนะ เราจะได้บนห้าตัวพอดีนะ แต่ว่า ตรงนี้เหมือนมีประเด็น แล้วเราก็รีบไปลงล่างเลยนะ ล่างน่าจะแตกนะครับ แต่ว่าก็น่าจะได้กลางมาแทนอยู่ โอเค สวย ตาย จริงๆแล้วเราควรจะ flicker ล็อกเลยแหละ เพื่อความชัวร์นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพลาดอีกนะครับ ก็เลย flicker แล้วขอมองหน้าก่อนแล้วค่อยล็อกขานะครับ จริงๆแล้ว flicker ล็อกเนี่ยมันใช้ได้ดีนะครับ ตอนที่เราเห็นเขาใน map นะ แต่ถ้ากรณีเมื่อกี้เนี่ยเขาจะตก map นะ ก็คือเขาหายไปจาก map อะแต่แค่โผล่รูปตัวเล็กๆออกมาว่าเขาอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะต้องกะระยะดีหน่อยนะ ถึงจะล็อกขาโดนเป๊ะๆนะครับ โอเค ตายแน่นอนนะครับ กิ้งอย่างนี้ ถือว่าสวยนะ ถ้าเราสามารถที่ทำได้ขนาดนี้แล้วป่าเขาก็เหมือนจะหมดอารมณ์เล่นเลยนะครับ ถ้าเราทำได้ขนาดนี้ คือเฟนิกซ์เนี่ยค่อนข้างแย่แล้วนะ ถ้าเราทำต้นเกมไม่ได้ ซึ่งเขามาทำเลนต้นเกมกับผมเว้ย ใจเย็น เขามาทำเลนต้นเกมกับผมไม่ได้นะครับ ซึ่งทำให้ทีมเขาเล่นยากนะครับ เหมือนกับเลือกที่จะมา gank offlane ก่อน แต่ว่า offlane แต่ gank offlane ไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้ไร้ผลนะ อันนี้เดี๋ยวเราโซนให้ซินเอาล่างฟรีๆไปนะครับ ใครมาก็ฆ่าเลยนะ ฆ่าได้ทุกตัวนะครับ โอเคอเลเตอร์ตายนะ โอเค สวย โอ้โห เลเตอร์สวยจัดเลย อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีแช่ด้วยไม่ได้ดู item นะ จริงๆเราควรจะดู item เขาก่อนนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ซินก็น่าจะไม่รู้เหมือนผมแหละเมื่อกี้ โอ้ยสวย ทำไมผมลาดเก่งจังวะตอนเนี้ย <laughs> skill หนึ่งแค่หนึ่ง stack ลาดได้อะคิดดูแล้วกัน ไม่ได้ ก็ได้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถยืน fight ได้นานขึ้นนะ ในกรณีที่เขามีเยอะหลายคนนะครับ ที่แบบว่า ผมก็พูดยากเรื่องจังหวะที่จะใช้ ulti ก่อนหรือ flicker เข้าไปล็อกขาก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ได้ทั้งคู่นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเหมาะสมกับโอกาสไหนมากกว่ากันนะ แต่ว่าไอ้ฟิกอ่า skill สอง ulti เนี่ยจะใช้บ่อยหน่อยนะครับ โอเคสวยเราล่อเขาได้ดีนะ แล้วเขาก็ติดกับกันทุกคนเลยนะทีมนี้ <laughs> และผม skill แม่นด้วย ตอนนี้น่าจะ chill นะครับทิป อืม อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ตายแบบ <sighs> ใช่เหรอวะแบบเนี้ย คือผมชิลมากเลยนะ กับการ warp ครั้งเมื่อกี้ ได้ผมไปเจ็ดแปดร้อยแล้วเนี่ยแปดตัว อ๋อ แล้วก็ผมลอง set item เซตหนึ่งไว้ ไม่น่าเรียกว่า set item ได้นะ คือมันแรงมากครับ มันแรงแบบว่า Starburst Stream มีคนเคยถามว่าออกออกของยังไงให้แบบ Starburst Stream แรงที่สุดนะครับ ผมไปเจอมาหนึ่ง Starburst Stream ห้าพัน กว่านี่แรงพอป่ะครับ <laughs> ฮิตสุดท้ายฮิตเดียวนะ ห้าพัน เนี่ย <laughs> มันแรงแบบผมตกใจเลยอะ แต่มันไม่น่าเอามาเล่นจริงได้นะครับ ยืนเลนนะ ไม่ใช่เอาไป jungle นะครับ ห้าพัน ฮิตเดียว คำว่า steam อ่ะ ห้าพันอ่ะ แต่เงินเราต้องมีเยอะแบบมากๆนะครับ ถึงจะเล่นเซตนั้นได้นะ รอเหยื่อนะครับจังหวะนี้เราควรจะเล่นพุ่มบ่อยๆนะครับเราเล่น Allain เนี่ยเราควรจะดัน wave สูงทำ wave creep ให้เพื่อน เวลา team fight แพ้เนี่ยต่อให้เราไป gank ช้าเนี่ยมันก็จะไม่ end นะครับเราควรทำแบบนี้บ่อยๆนะ Allain เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่าโอกาสตายมันน้อยมันมี ulti นะครับ โอเคเพื่อนเห็นลิกเตอร์ละแต่เพื่อนโดนล้วงอยู่อะ อันนี้กด skill สองเร็วไปนะครับ ควรจะรอให้ stream ก่อนนะเมื่อกี้น่าจะเจ็บมากนะครับถ้าโดนฮิตสุดท้ายไป อันนี้เนี่ยเรารอกระโดดใส่เขาได้นะเดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆนะครับ แบบมุมนี้เล่นไม่ได้เพราะว่า creep หายหมดแล้วนะครับการที่เราจะใช้ skill สองแล้วก็กระโดดใส่เข้าไปในป้อมเนี่ยเราควรจะให้มี wave creep ชนป้อมไปด้วยนะครับ เพราะว่าการ skill สองโดดไปเนี่ยผมจะไม่ Starburst Stream ในป้อมเด็ดขาดนะผมจะ skill สองโดดไปแล้วก็ skill สองออกมาจากป้อมนะครับประมาณนี้นะ ให้เหมือนกับว่าเขาอะต้องถอยจาก position หน้าป้อมออกไปหลังป้อมนะครับแต่เพื่อนเราก็จะดันป้อมให้แตกทันนะประมาณนี้เฮ้ย ล็อกขาพอนะ อย่าเพิ่งจ่าย skill นะครับเก็บ ulti ไว้นะ โอเค ulti โอ้ยขี่เพื่อนอีกได้อยู่ได้อยู่ สวยแต่ถ้า ulti ไฮยาเตะเร็วกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้นะ ออกมาเพื่อน ออกมาออกมาออกมาเอาไปฝั่งนู้นอีก ไปละ <laughs> ตัวใครตัวมันละ แต่ทีมเอ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ย บั๊กอีกแล้วเหรอ โอเคครับจบละน่าจะชิลอยู่ โดน gank ต้นเกมก็พยายามทำแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปคุมป่าเขาได้เนี่ยการคุมป่าเขาได้เนี่ยทำให้ทีมเรามีโอกาสชนะสูงมากนะครับ ย้ำว่ามากนะ ต่อให้เราไม่ได้สู้กับ offlane เขาก็ตามนะตอนนี้ผมไม่ได้สู้กับแบทแมนเลยเห็นไหม เราคุมแต่ฟินิกใช่ไหมครับการคุมฟินิกเนี่ยทำให้ทีมเขาเหมือนไม่มี jungle นะแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับประมาณนี้ โอเค สำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับใครไม่สงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะบ๊ายบาย